ชุดการแสดงต่อไปนี้ก็ได้ยินว่ามาจากภาคเหนือด้วยเช่นเดียวกัน
มาจากภาคเหนืออีกแล้ว
ใช่ค่ะนำลมหนาวมาหาเราชาวมหาสารคามเลย
โอ้โห นะครับผม
โอ้โห หลังจากที่มี1วันเท่านั้นที่หยุดหนาวไปใช่ไหม
ใช่แล้วนะครับเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวร้อนสารคามโอ้จะก็อะไรหรอกครับ ถ้าผมเลือกได้ผมจะไปอยู่ประเทศสวีเดนนุ่น
อีกสักครู่นะคะทุกท่านจะได้รับชมการแสดงนะคะจากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์ลำปางนะคะ
ใช่แล้ว ครับ ตอนนี้เรากำลังเช็คในเรื่องของเครื่องดนตรีวันนี้มาแบบสดๆไปเลยนะครับเล่นแบบสดๆไปเลยนะครับ
ใช่แล้วค่ะเล่นแบบสดๆแล้วท่านก็จะได้ชมการฟ้อนที่สวยงามนะคะของสาวเหนือใช่แล้วค่ะ
ใช่แล้วที่อ่อนช้อยนะครับ กับ แม่ยิ
แม่ยิง
งทางเหนือเจ้างามแต่เต้ งามอีหลีงามอีหล่องามจนตายว่า
<laughs> ตอนท้ายๆเหมือนจะเป็นภาษาอีสานนะคะน้องนนท์แต่ว่าทุกๆภาษานะคะไม่ว่าจะอยู่ภาคใดนะคะเราก็ถึงกันได้ค่ะน้องนนท์ค่ะ
ครับ ใช่แล้วนะครับผม วันนี้เราก็จะอยู่ในช่วงบรรยากาศใต้ลมหนาวของเมืองสารคามนะครับ
เหลือ ใช่แล้วค่ะ
ถ้าหากว่าใครยังอดรอไม่ไหววันนี้อยู่งานกาชาดเราก็มีมหรสพนะครับตอนนี้ก็ยังไม่ทันได้เลิกนะครับเราไปเต้น หน้าเวทีตรงนั้นก่อนแล้วก็เรามาต่อที่นี่จนถึงซอดแจ้งเลยนะครับ
ใช่แล้วค่ะแล้วก็อยู่เป็นกำลังใจให้อีก7สถาบันด้วยนะคะหลังจากที่ได้ชมการแสดงของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์ลำปางแล้วนะคะต้องเป็นกำลังใจให้กับมหาวิทยาลัยศิลปากรนะคะ
ครับ โอ้โห
มหาวิทยาลัยการจัดการ
สุดยอดครับ
และเทคโนโลยีอีเทิร์นนะคะ
โอเคแล้วครับ
และอีกหลายสถาบันเลยทีเดียว
ส่ง พายกระซิบมาแล้วคุณพี่
ตอนนี้พร้อมแล้วนะคะ ในเมื่อการแสดงพร้อมแล้วทุกท่านก็พร้อมแล้วนะคะ
ครับ
ขอเชิญรับชมการแสดงชุดฟ้อนสลุงหลวงดวงบุพชาติธรรมศาสตร์ลานนาอลังการค่ะ
จากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์ลำปางเสียงปรบมือดังๆครับ
ยอมือไหว้สาขอบรรยายกำอู แต่เดิมนั้นลูกไทยเฮานี่นา ก็มีครูสอนเรื่องของการเมืองธรรมศาสตร์นั้นเล่าเจ้าแรกของเมืองไทย
อันทอ บ่ได้แช่เชือนเปิดสอนการเมืองธรรมศาสตร์เจ้า มีผู้สนใจมาเฮียนบ่น้อยเป็นเรื่องการเมืองรุ่งเรืองแต่นา
หลายปีผ่านมาธรรมศาสตร์ของเฮาได้ขยายโอกาสทางการศึกษา มาตั้งภาคเหนือที่ลำปางเมืองรถมา ใหญ่โตแต่นาสมเป็นมหาลัย
ไผ่ก็เล่าเกี่ยวกับจื่อเสียงเปิ้นอู้กันทั่วเวียงลูกแม่โดมป้อปรีดีเลือดสี เหลืองแดงนั้นแข็งแกร่งดุจชีวีธรรมศาสตร์มหาลัยดีจะอยู่คู่ฟ้าเมืองไทย
ลูกโดมแก้วนั้นหักษา ศักดิ์ศรีสานต่อปรีดี แนวคิดท่านไว้ สืบลูกสืบหลานลายเจนคนไป บอก ได้การเปิ้นแห่งหนคนใด
ขอยกมือสูงสักการอยู่ต่อเมื่อนานธรรมศาสตร์เจ้า อยู่กู้ลำปางธานีนี่เล่าส่งเสริมสวัสดิ์ไว้กู้บ้านกู้เมือง ขอธรรมศาสตร์ล้านนามีนักศึกษาตีเก่งกล้าวิชาวาอันมีคุณธรรมร่วมนำความสร้างสรรค์
ธรรมศาสตร์นั้นได้อยู่คู่ฟ้าเมืองไทย
ขอเสียงปรบมือให้กับมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์ลำปางค่ะ กับการแสดงสลุงหลวงดวงบุพชาติธรรมศาสตร์อลังการเขลานครนะคะ
ชู เป็นการแสดงที่หลากหลายให้เราได้ชมกันนะครับ
ใช่แล้วค่ะจะได้เห็นการแสดงถึง
มองเห็นแล้วรู้สึกว่ามีคุณค่าเป็นอย่างมากเลยทีเดียว
ใช่ค่ะ เป็นการแสดงถึง3องค์ทีเดียวนะคะเมื่อสักครู่นี้นะคะได้เห็นศิลปะพื้นบ้านนะคะของทางภาคเหนือด้วยนะคะ
ครับผม ใช่แล้วนะครับ ไล่กันมาจดจดจ่อๆแล้วนะครับกับชุดการแสดงแต่ละชุดการแสดงที่เราไล่มาทั้งหมด20ชุดการแสดงนะครับตอนนี้เหลืออยู่
ใช่แล้วค่ะ
1 2 3 4 5 6 นะครับ
โอ้โหเข้าสู่อาเซียนเลยทีเดียวนะคะเหลืออีก6 สถาบันใช่ไหมคะโอ้โห
6ชุดการแสดง6 สถาบันนะครับแล้วเราก็จะเข้าสู่ความบันเทิงณเวทีตรงนี้ให้กับทุกท่านได้รับชมอย่างเต็มที่นะครับ
ถึงแม้ว่าช่วงนี้อากาศจะเริ่มเย็นลงแล้วนะคะแต่ว่าอุณหภูมิของความสุขความสนุกสนานยังไม่หมดไปค่ะ
ครับผม ใช่แล้วนะครับ
และก็จะเพิ่มขึ้นทวีคูณในช่วงท้ายด้วยนะคะ
ครับ